หนูแก๊สบี้ก็จะ ถึงเวลานอนแล้วตอนนี้ หนาวแล้วนะคะ เนี่ยดีใจใหญ่เลย ยูกิดีใจใหญ่เลย นี่คือการเลี้ยงหนูแก๊สบี้ค่ะ เวลานอนก็ต้องเตรียม พวกหญ้าแห้งแล้วก็อาหารเม็ดให้เขาจ้ะ นี่แหละคือกัน เราต้องเลี้ยง เขาไว้ เป็นหมู่นะจ๊ะเนาะ อันนี้ กินอาหารเม็ดแล้วเขาก็จะมากินน้ำของเขา เสียงกินน้ำเป็นตาแซ่บ ก็คือต้องคลุมมันจั่งซี้ไว้ค่ะ คลุมผ้าไว้เพราะว่า ก่อนนอนต้องเปิดแอร์ให้เขา ย้านเขาหนาวค่ะก็ต้องคลุมไว้แบบนี้ นะ กินน้ำแล้วแล้วเขาก็จะมากิน หญ้าแห้งแล้วก็อาหารเม็ดของเขาอีก อยู่ในกรงนะคะตอนนี้ ก็บ่ได้เอาออกมาดอกจ้ะ นอนแล้ว เตรียมตัวนอนแล้วหนูแก๊สบี้ก็เลยบ่ได้เอาออกมา เมื่อได้เอาออกมาก็สิถ่ายให้ ท่าน พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ค่ะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ กินยังลูกี้ ยำอาหารเม็ดแล้วก็มากินน้ำ แซ่บปะ ยูกิ กินยัง อ่าไปกินอาหารเม็ดอีกแล้ว บ่อิ่มว่าซั่นว่า <laughs> บ่อิ่มว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องจันทร์เพ็ญ แฟมลี่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ กดติดตามนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ